สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมบอนสีสวยๆนะคะ ท่ามกลางสายฝน วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะคะ พายุโนรูนะคะ ทำให้ฝน ตกตลอดเลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ บอนสีที่เป็นสีม่วง อมชมพูนะคะ ต้นนี้ก็คือ ม่วงมงคลนะคะ เขายุบใบไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ดู อ้วนเลยนะคะ ก้านใบอ้วนสวยงามเลยทีเดียว หัวก็ใหญ่นะคะ แต่ว่า ไม่แตก หน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เลยนำมาให้ได้ชมความงามของเขาเห็นว่าสีของเขาสีม่วงสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เกาะเกร็ดนะคะ ด่างสวยมาเลยทีเดียวต้นนี้ก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวให้มาชมความสวยงามของ บอนสี ต้นนี้ รัศมีเงินนะคะ ดูรัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินเขาจะมี อยู่3ต้นนะคะ ที่บ้านต้นใหญ่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ ดูรัศมีเงินต้นนี้สิคะ มีสีชมพูมาด้วย แล้วก็นี่ค่ะ เขียวแบบนี้เลย เขียวมีจุดนะคะ นี่เป็นบอนป้ายนะคะ รัศมีเงินพรหมพิมานนี่ มาจากผ่าแผลงจากอัปสรสวรรค์นะคะ ได้ความรู้มาจากช่องปสุอินดี้นะคะ ช่องนี้เขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับบอนสีเยอะเลยทีเดียวนะคะ เขาจะไปค้นคว้ามา ของเราก็ นำความรู้หลายๆช่องทางนะคะ มา เล่าสู่ให้ได้ฟังได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตระกูลเดียวกันเลย แต่อัปสรสวรรค์นะคะ ที่บ้านปลูกนี่ ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่นะคะ เขาจะโตช้า ถ้าเปรียบผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่บอบบางอรชรอ่อนแอนอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้พรหมพิมาน พรหมพิมานนี่เขาก็โตสวยนะคะ ดูสีของเขานี่ การป้ายนะคะ แต่ละใบของเขาสวยงามเลยทีเดียว นี่ค่ะ รัศมีเงินนะคะดูนะคะ ดูใบของเขานะคะโดยเฉพาะใบใหม่นี่เขามีสีชมพูนะคะ ชมพูอมเทานะคะพื้นเหมือนเขาซ้อนกันอยู่ทับซ้อนกันอยู่นะคะในใบ แต่สีเขียวเขาก็เขียวสวยงามมากนะคะมีเม็ดสีขาวๆนะคะเห็นไหมคะ ก็เลยอยากให้ได้ชมความงาม เลยอดถ่ายมาให้ได้ชมกันไม่ได้นะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ต้นเหล่านี้นะคะอยู่ในตู้ แต่ว่าอยากให้เห็นชัดๆในตู้เขาจะค่อนข้างมืดนะคะ อากาศเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะคะวันนี้ก็จะมีฝนตกทั้งวันเลย บางที่ก็น้ำท่วมนะคะแต่ว่าที่นี่บุรีรัมย์เนาะ ก็จะเป็นที่ราบสูงอยู่นะคะ ก็จะท่วมเฉพาะที่ลุ่ม บางอำเภอเท่านั้นนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะฝนตกน้ำท่วม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาหาบอนสีของเราเหมือนเดิมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่ค่ะ ถึงแม้ราคาจะไม่แรงเหมือนต้นอื่นนะคะแต่เมื่อก่อนราคาแรงมากนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีความสวยงามยังเป็นที่ต้องการของใครหลายคนนะคะนี่ขนาดบ้านนี้ก็ยังชมเช้าชมเย็นนะคะเห็นสวยๆงามแบบนี้อดไม่ได้นะคะที่จะหยิบจับมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ ต้นนี้ก็คือชายชนนะคะจำได้ไหมคะ 3-4 เดือนก่อนที่ถ่ายให้ได้ชมนะคะที่บ้านเขาก็จะมีต้นใหญ่สวยงามนะคะแต่ตอนนี้ ใบเขาก็ ไม่เยอะนะคะเพราะว่า เรานำหัวเขาไปผ่าชิ้น ลูกเขาก็ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะเหมือนมีสีไปป้ายนะคะต้นหนึ่งนะคะ ยังทยอยกันขึ้นอยู่ค่ะไม่หมดนะคะ ส่วนต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์แม่เขาด่างสวยเลยทีเดียวนะคะ ใบใหญ่ยังไม่ปล่อยนะคะเขามีใบเดียวก็ปล่อยไปนะคะแบ่งปันไปก็จะกลัวไม่โตนะคะให้เขามี2ใบก่อนนะคะ ถึงจะปล่อย ส่วนต้นนี้ก็มีใบเดียวเหมือนกันนะคะต้นนี้ก็คือชินบัญชรเป็นแบบโบราณนะคะแม่เขาจะใบใหญ่มากนะคะ ก็เลยถ่ายให้ได้ชมกันก่อนเดี๋ยวให้มี2ใบก่อนนะคะถึงจะแบ่งปัน นะคะ ต้นนี้ก็ณเมืองนนท์นะคะ ก็ยังไม่ด่างนะคะต้นนี้ ต้นเล็กๆนี่ก็คือ ชินบัญชรเหมือนกันก็มีประมาณนี้นะคะแต่ว่าให้เขาโต2ใบก่อนนะคะถึงจะปล่อย ต้นนี้ก็เกาะเกล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าด่างสวยแบบนี้เดี๋ยวใบที่2เขาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อไป ต้นนี้ก็คือวังทองนะคะ ไปดูนะคะหลายๆคนนะคะ ดูวังทองว่าเขามีสีสันแบบไหนนะคะ ตอนนี้วังทองของเราก็จะมีสีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วก็ จะว่าสีแดงก็ไม่ใช่นะคะจะว่าสีชมพูก็ไม่เชิง ออกมาสีแบบ ชมพู อมน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ สีเขาประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็นพเก้าต้นเล็กของเรานะคะที่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็ ถ่ายให้ได้ชม นะคะ วันฝนตกนะคะ ไม่ได้ไปเปิดตู้นะคะ ก็เปิดเพียงบางส่วนมาให้ได้ชมความสวยความงามในวันฝนตกนะคะ วันนี้ก็ วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ใกล้วันศุกร์แล้วนะคะ ทุกคนก็ทำงานมาปลายสัปดาห์แล้วเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบอนสี สวยๆที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ